สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้มีแปลง กระทัดรัดเล็กๆนะครับหนึ่งไร่กับเจ็ดสิบเอ็ดตารางวานะครับเป็นแปลงที่ติดทางฝั่งแม่น้ำปิงนะครับ แต่ว่าแม่น้ำปิงก็ตื้นเขินแล้วนะฮะไม่มีน้ำนะครับฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็นทางเข้านะครับท่านผู้ชม ทางเข้าที่เขาแบ่งเป็นทางสาธารณะแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยจะมีผู้ใช้ เส้นทางเท่าไหร่นะฮะมีแต่ชาวสวนเนี่ยที่ใช้ใช้กันนะครับ ฮะ เลี้ยวซ้ายมานะครับอันนี้เป็นทางเข้าไปหาแปลงนะฮะแปลงก็อยู่ทางด้านหน้าโน่นนะครับแปลงนี้ใกล้ถนนเส้นหนึ่งสี่หนึ่งสี่นะครับ ถนนเชื่อมอำเภอสันทรายไปหาเส้นหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับเชียงใหม่ฝางนะครับสี่ร้อยห้าสิบเมตรไปแยกแม่มาลัยปายนะครับ หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏวิทยาเขตสลวง เจ็ดจุดสาม กิโลนะครับไปโรงพยาบาลสันทราย สิบเก้า กิโลนะครับไปมีโชคพลาซ่า สามสิบสี่ กิโลนะครับไป เซ็นทรัลเฟสติวัลก็ประมาณ สามสิบหก กิโลนะฮะเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับห่างจากสนามบิน สี่สิบเก้า กิโลนะครับท่านผู้ชม เป็นสวนชะอมนะครับเจ้าของได้ปลูก ทางต้นชะอมไว้นะฮะก็โล่งๆนะฮะแปลงนี้ไม่ทึบนะครับหนึ่งไร่กับเจ็ดสิบเอ็ดตารางวาราคาขายอยู่ที่ สองจุดห้า ล้านนะครับสองล้านห้าแสนบาทนะครับไฟฟ้าน้ำประปานะฮะ ต่อเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะฮะประมาณสี่สิบเมตรนะฮะเพราะว่าแปลงนี้ห่างจากถนนคอนกรีตก็ประมาณสี่สิบเมตรนะฮะ ไฟฟ้ามาถึงตรงนั้นนะครับ ต่อเข้ามาอีกประมาณสี่สิบเมตรนะฮะห่างจากถนนคอนกรีตก็ประมาณสี่สิบเมตรนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับท่านผู้ชม หากท่านใดสนใจก็เข้ามามาคุยมาปรึกษากันได้นะฮะส่วนราคาก็สามารถต่อรองราคากับทางเจ้าของได้นะครับ ขอบคุณผู้รับชมทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ